สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะฮะ วันนี้จะมา สอนเรื่องการเปลี่ยนสปริงคืนไกของหน้าไม้นะครับ ตัว 3A นะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ประกอบนะครับ เพราะว่า มันจะต้องถอดอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ประกอบดีกว่านะครับ สปริงคืนไกเนี่ยมีหน้าที่นะครับ ก็คือทำให้ไกมันดีดคืนมาอย่างนี้นะครับ1 2เนี่ย ช่วยนะครับในการลั่นไกนะครับ ก็คือถ้าเราเปลี่ยนให้มันนิ่มขึ้นนะครับ ไกมันก็จะหลุดคมขึ้นว่างั้นเถอะ ก็จะง่ายขึ้นนะ วิธีทำก็คือต้องถอดน็อตตัวนี้1ตัวนะครับ ด้านหน้านะครับอีก2ตัว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง หาอะไรมารองให้สูงขึ้นหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะครับ น็อตยึดรางนะครับมี2ตัวนะครับ ถอดออกได้เลยนะ บางทีเล่นๆไปมีหลุดเหมือนกันนะฮะสปริงตัวนี้ หลุดก็ใส่เองได้นะครับ ไม่หลุดก็ถอดออกมาเปลี่ยนได้นะถ้าท่านต้องการที่จะถอด2ตัวตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ถอดด้านล่างดึงไปนะครับ ด้านล่างใช้ แฉกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ใช้ตัวใหญ่หน่อย ตัวนี้นะครับตัวชุดลั่นไกมันเป็น modular นะครับ สามารถถอดแยกชิ้นได้เลย ไม่ได้ยึดติดอยู่ในโครงปืนนะครับ เหมือนปืนสมัยใหม่นะเป็นอย่างนี้นะปืนจริงๆก็เป็นอย่างนี้นะครับพวกตระกูล 6P 320 365นะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับชุดลั่นไกเนี่ยแยกออกมาอย่างนี้ สปริงตัวนี้อยู่ตรงนี้นะท่านเห็นไหม นะครับ เอาออกไปก่อนนะครับรางหลุด เนี่ยฮะสปริงตัวนี้ เห็นไหมครับ กดลงไปนะครับ ระวังมันจะดีดหายนะฮะ ขออนุญาตหาอะไรเขียน นี่นะเห็นไหมสปริงตัวเนี้ยเป็นทำหน้าที่คืนไกนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนให้เป็นตัวที่นิ่มกว่านี้ได้นะครับ นะฮะ ด้านในเนี่ย พอมองเห็นไหม ด้านในจะมีลูกเหล็กกลมอยู่ลูกนะฮะ ไม่ใช่ลูกปืนนะครับเป็นลูกของเป็นอะไรชิ้นส่วนนะครับเอาไว้เพื่อประคองตัวสปริงนะครับให้มันขยับได้ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนให้นิ่มลงได้นะครับหรือว่าถ้ากลัวปืนลั่นก็เปลี่ยนให้แข็งขึ้นได้นะ เปลี่ยนก็เอาใส่เข้าไปนะครับ โดยการใส่เข้าไปในนี้ นะ เห็นลูกเหล็กกลมๆสีขาวนะครับ เราใส่ก็วางยัดเข้าไปเลยนะครับ พอดีมีสายเข้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางสายก่อน นะครับนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว นะ เรียบร้อยแล้วก็ ประกอบกับที่เดิม ตรงนี้มันจะมีรางใส่อยู่นะครับ สมมุติเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับสปริงตะกี้ นะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะครับก็ ทำตามที่ผมบอกนะ ตรงนี้ก็ใส่รางเข้าไปนะครับ จะไปยันอยู่ด้านใน เรียบร้อยละ ขันน็อตกลับเข้าไป ไม่ยากนะครับซ่อมตัวนี้ โครงสร้างเขาก็ค่อนข้างแข็งแรง สปริงคืนไกเนี่ยนะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าการแต่งเซียแต่งอะไรเนี่ยเพื่อที่จะให้ไกลั่นคมขึ้นแม่นยำขึ้นเดี๋ยว มีเวลาวันหลังเนี่ยผมจะมาทำให้ดูอีกทีนึง นะก็ขันน็อตกลับไป3ตัว อย่าเพิ่งขันแน่นๆนะครับตัวล่างตะกี้ที่ผมขันไปเนี่ยผมขันแค่พออยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขันตัวบนนี้ให้แน่นก่อน จุดรางนะครับสองข้าง ครู่นะครับ ขันให้ตึงมือนะครับ ไม่ต้องขันจนถึงกับฟรีนะระวังน็อตหวาน ด้านก้นเนี่ยนะครับ ตัวไขควงเนี่ยก็จะ รูใหญ่หน่อยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไขควงเลยนะ ไม่งั้นเอาตัวเล็กขันตัวใหญ่ตัวใหญ่ขันตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยว หวานนะครับ เวลาขันก็ดูตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าให้เข้าที่ให้เข้าทางนะ ก็เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะก็ทำงานได้แล้ว โอเคนะครับ วันนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ